สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผม อ้ายแมน Channel นะครับ V สองด้วยนะครับอย่าลืมวันนี้เรามาทำปกคลิปกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเราต้องไปโหลดเอาแอปนี้มาก่อนนะครับ Pixel Lab ครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับ Pixel Lab ตัวนี้นะ ใน เข้าไปใน Play Store แล้วก็โหลดออกมานะครับ Pixel Lab นะครับนี่ครับ Pixel Lab พอโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อนุญาตหมดเรียบร้อยหน้าหน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้นะครับเวลาเรา จะมาทำปกคลิปกันนะครับปกคลิป YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับมันจะขึ้นมาหน้านี้ก่อนเลยเนาะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็กดเอาตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้ครับกดถังขยะนี่เลยครับติ้ง ตกลงครับ แล้วก็ ปกคลิปนะครับปกคลิปของ YouTube มัน ขนาดของมันนะครับ สเกลมันอยู่ที่ สิบหกต่อเก้านะครับเพื่อนๆกดไปที่นี่นะครับ ไข่ปลานี่เลยนะครับด้านขวาบนนี่ครับสามจุดนี่นะครับ แล้วไปกดที่ Image Size นี่ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ Image Size ตึงเข้าไปครับนี่ แล้วไปกดที่นี่ครับ Custom ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้มันจะมีลูกศรลงอยู่นะครับนี่ครับเนี่ยเนี่ย ลูกศรลงตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ YouTube Thumbnail นี่นะครับ YouTube Thumbnail ตึงเข้าไป นี่ครับมันจะได้ขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเราก็ตกลงไปเลยครับนี่ครับเราจะได้สเกลนี้มาเลย มันจะตรงกับอ่า YouTube ช่อง YouTube พอดีเลยนะครับ สิบหกต่อเก้า ทีนี้เราก็ โอ้โห งานเข้าเราซะแล้ว กดไม่ได้อีกต่างหาก โอ้มันเลื่อนได้นี่ว่ามาตรงนี้เฮ้ เอาละครับผม ทีนี้สมมติว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรอะช่องของเราทำไปแล้วสมมติว่าเราทำเกี่ยวกับปลาเนาะอ่าเราก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับ อ่ากดบวกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปหารูปมาจากนี่ครับ From Gallery นี่ครับ From Gallery ได้เดี๋ยวเราไปหารูปมาก่อนเนาะเราก็กดนี่เลยครับสามแถวนี่แล้วก็มาที่ Gallery นี่ครับ นะครับเราก็ไปเลือกเอารูปปลาของเรามานี่กด เจอรูปปลาแล้วเราก็ กดมาเลยนะครับปึ้ง นี่ เพราะว่าในคลิปของเรามีแต่ปลาเนาะ เราก็เอารูปปลาเข้ามานะครับเราก็ติ๊กถูกเข้าไปตึ้ง นี่ครับ มันก็ถามเราว่าจะเอาสเกลนี้ใช่ไหมเราก็กดถูกไปทีนี่ครับ เพื่อนๆก็ลากมาให้เต็มได้เลยนะครับนี่ หรือจะลากไปยังไงก็ได้นะเพื่อนๆนะพอเต็มเสร็จแล้วก็ พอใจเราแล้วก็เราก็ เราก็ติ๊กถูกไป เฮ้ยไม่ใช่ เราก็กดที่ layer นี่นะครับนี่กดตัวนี้แล้วก็ล็อกกุญแจไปเลยแล้วก็กดที่ layer อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อนเข้าใจไม่งงนะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัวหนังสือนะครับ เราจะใส่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเราก็คิดเอาเนาะ อ่าแล้วก็กดไปที่ text นะครับนี่ครับ text ก็คือตัวหนังสือเนาะ นี่ครับเราก็ลากมาดูก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราละ เราก็อย่าลืมมากดที่ตัว A นี่นะครับตัว A นี่ครับนี่ กดที่ตัว A ปุ๊บมันจะมี ให้เราเลือกมากมายเลยครับนี่เพื่อนๆแล้วก็กดที่ edit นี่ครับเขียนนะครับ ไอ้ edit นี่ก็เราก็เขียนเลยครับเราลบไอ้ตัว new text ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนเขียนเลยครับ ผมจะเขียนว่าปลา ปลาสดสด ปลาสดสด สมมุติก่อนนะครับปลาสดสด แล้วก็ เชิญเชิญให้คนเข้ามาซื้อมาดูมาอะไรเนาะ ปลาสดสด ขายถูกๆอ่าไงก็ได้เนาะแล้วแต่เราเนาะ ขายถูกๆคนจะได้เข้ามาดูเพราะเราขายถูก ขายถูกๆเรียบร้อยนะครับโอเคกดที่โอเคตึ้งนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ลากมาดูนะครับลากมาดูโอ้ยเดี๋ยว ลากมาดูว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ สมมติว่าตัวนั้นมันเล็กอยู่เนาะ แล้วก็กดที่ไซส์นี่เลยครับตึ้งแล้วก็เลื่อนเลยครับ ให้มันตัวใหญ่หน่อยเนาะเพื่อนๆนะ นี่ ตัวขนาดนี้เราพอใจเราก็ติ๊กถูกไป เสร็จแล้วเราจะ อ่า ใส่สีสักหน่อยเนาะให้มันดูสดใส เพราะตัวหนังสือเรามันขาวอย่างเดียว พอใส่สีนี่ครับเพื่อนๆลากตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับนี่ ไอ้แถบ แถบแถบนั่นมันจะใส่สีได้เราจะเอาสีอะไรล่ะ สี สีอะไรแล้วแต่เพื่อนนะครับจะเอาสีแดงสีม่วงสี เขียวสีฟ้าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนนะ ข้างบนเป็นสีนั้นแล้วเนาะเราก็ดึงมาข้างล่างครับนี่ เข้าใจไหมเพื่อนยังไม่งงนะเอาสีม่วงใส่ข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ติ๊กถูกเลยครับถึง อ่าดูแล้วตัวมันบางเนาะ ตัวหนังสือมันบางเราก็มาที่ฟอนต์ก่อนนะครับ มาที่ฟอนต์เสร็จแล้วเราเอาให้ตัวหนาๆหน่อยเนาะกดตรงนี้แล้วก็โอเค นี่ครับตัวหนาขึ้นหน่อยเนาะ อ่าเอาสไตล์เอาสไตล์ใดดีเอาสไตล์นี้ดีกว่าอ่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกไป แต่ดูมันก็ยังเฉยๆอยู่นะเพื่อนๆนะตัวหนังสือก็ยังเฉยๆอยู่ ใส่ขอบมันสักหน่อยดีกว่าเนาะใส่ขอบมันสักหน่อย ใส่ขอบมันสักหน่อยมาที่ stroke นะครับเพื่อนๆนี่ stroke ครับ stroke แล้วก็เปิดเลยครับสวิตช์ไปทางขวานะครับ enable เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนนี่ครับทำขอบให้มันหนาๆหน่อยเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับแล้วแต่เพื่อนนะโยกเอาเลยครับ นี่โยกเอาเลยตามสบาย พอใจแค่ไหนอ่าพอใจแค่นี้เนาะเราก็ติ๊กถูกไป มีอะไรอีกไหม ลูกเล่นเยอะมากครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เราก็ สามารถเล่นได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำอีกสัก สมมติอีกสักคำหรือสองคำสมมติว่าปลาสดขายถูกๆแล้วยังไม่พอใจเราก็ copy มาอีกอันนะครับเราจะได้ทำใหม่เนาะ แต่ผมว่าเพื่อนจะงงนะครับ จะงงไหมเนี่ย เอาไปทีละขั้นตอนไหม เนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าเอาเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ พอถูกใจเสร็จเรียบร้อยก็ติ๊กไปตรงนี้เลยครับมาตัวนี้มันก็จะหายแต่เราติ๊กตรงนี้ตรงนี้จะขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรได้อีกนะครับแต่ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้อ่าติ๊กออกไปซะ มันก็จะค้างไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสมมติว่าเราพอใจแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะเราก็จะเอาออกไปใช้แล้วนะ เพื่อนๆก็มาตรงนี้เลยนะครับไข่ปลานะครับด้านขวาบนเช่นเดิมนะครับตรงนี้ครับ เราก็ติ๊กเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า export image นะครับนี่ครับ export นี่ครับ export คือนำออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ save to gallery เลยครับนี่ save to gallery อ่าเรียบร้อยครับนี่มีโฆษณาบ้างก็ไม่เป็นไร เพื่อนจะดูก็ดูไม่ดูก็ออกได้นะครับกากบาทออกไป เสร็จนะครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ เราลองมาดูในแกลเลอรี่เรานะครับเมื่อกี้ รวมรูปทั้งหมดนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่มาอยู่ในแกลเลอรี่แล้ว ทีนี้เราก็เอาไปทำปกคลิปได้เลยครับ สามารถเอาไปทำปกคลิปได้เลยเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้คลิปของเราก็จะเออน่าดูมากขึ้นนะครับ ของผมมันเป็นช่องใหม่เนาะเพิ่งโดนแฮ็กไปทีนี้ผมยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผมก็เลยทำปกคลิปไม่ได้แต่แต่วันนี้ผม ได้ไปยืนยันตัวตนมาเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำปกคลิปได้แล้วนะครับ เข้ามาในช่องผมก็จะเห็นปกคลิปเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้ทำ ครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะเพื่อนๆจะงงขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าแล้วทีนี้ก็ ยังไงถ้าเกิดติดขัดยังไงทำไม่ถูกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมมาดูจะมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ช่องใหม่เนาะน้องใหม่ ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อผมทำคลิปครั้งหน้าจะได้เจอกันอีกนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ